วันนี้มาเล่านิทานให้ฟังค่ะ นิทานเรื่องเนื้อหมูเนื้อหมาค่ะ มีชายคนนึงนะคะ เขาอยากกินหมูสะเต๊ะ เขาก็เลยไปที่ตลาดนะคะ เพื่อที่จะซื้อเนื้อหมูมาหนึ่งกิโลค่ะ ปรากฏว่าตอนที่ขากลับเนี่ย เขากำลังเดินทางกลับมานะคะ มีผู้ชายคนนึงนะคะ มายืนแล้วก็ทักเขาว่า เอ๊ะ ไปซื้อเนื้อหมาที่ไหนมานะคะ ชายคนนี้ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่นะ อันนี้มันเนื้อหมู ท่านดูยังไงเนี่ย เป็นเนื้อหมา โอ้ มันเป็นเนื้อหมูนะ แล้วชายคนนี้ก็เดินทางต่อไปนะคะ ที่จะกลับบ้านค่ะ เดินทางไปสักพักหนึ่ง เขาก็ได้เจอชายคนที่สองนะคะ ชายคนที่สองก็เลยทักว่า เอ้า วันนี้จะเอาเนื้อหมาไปทำอะไรกินน่ะ โห ซื้อมาเยอะเลยนะ ชายคนนี้ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่นะ อันนี้น่ะเนื้อหมู ข้าน่ะจะไปซื้อเนื้อหมาได้ยังไง เอ้า เจ้าก็ดูสิ สีของมันน่ะ เหมือนเนื้อหมาเลย เฮ้ย ท่านนี่พูดอะไรไม่รู้ เนี่ยมันเนื้อหมูชัดๆเลย แล้วชายคนนี้นะคะ ก็เดินทางต่อไปค่ะ ที่จะกลับบ้านนะคะ เดินทางไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ได้เจอชายคนที่สามนะคะ ที่มาทักเขาว่า เอ้า วันนี้นึกคึมอกคึมใจอะไรอ่ะ ไปซื้อเนื้อหมามากิน ชายคนนี้ก็เลยตอบว่า เฮ้ย มันไม่ใช่นะ มันเป็นเนื้อหมู ไม่ใช่เนื้อหมา ข้าจะซื้อไปทำหมูสะเต๊ะ ท่านดูยังไงเนี่ย เป็นเนื้อหมา ชายคนนี้ก็เลย ชายคนที่สามก็เลยพูดว่า เอาละเจ้าไปซื้อเนื้อนี้มาจากไหนอ่ะ ข้าก็ไปซื้อมาจากเขียงของยายน้อยไง ชายคนที่สามก็เลยตอบไปว่า เอ้า เจ้าไม่รู้เหรอ ว่าเขียงยายน้อยน่ะ เลิกขายเนื้อหมูแล้ว เขาน่ะมาขายเนื้อหมาแทน ชายคนนี้นะคะ ก็เลยงงๆ แล้วก็ เอ้า เหรอ แต่ข้าว่ามันเป็นเนื้อหมูนะ เพราะข้าน่ะ ซื้อเนื้อหมู บอกยายน้อยว่าข้าซื้อเนื้อหมูไง แล้วชายคนนี้นะคะ ก็เดินต่อไปนะคะ แล้วเขาก็ยกถุงเนื้อขึ้นดู เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นเนื้อหมาจริงๆ ทำไมมีแต่คนทักว่าเป็นเนื้อหมา หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจโยนถุงเนื้อนี้ทิ้งไปนะคะ แล้วก็เดินกลับบ้านไปค่ะ ปรากฏว่าชายสามคนนี้นะคะ ก็รีบวิ่งมาหยิบถุงเนื้อนี้ค่ะ เอาไปทำหมูกระทะกินนะคะ เพราะว่าชายสามคนนี้นะคะเขาเน่ะรวมหัวกันที่จะแกล้งหนุ่มคนนี้นะคะเพื่อที่จะเอาเนื้อหมูเนี่ยเพื่อที่จะขโมยเนื้อหมูนี้นะคะไปทำหมูกระทะค่ะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้นะคะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันดีมันถูกต้องอยู่แล้วนะคะก็จงตั้งใจทำให้สำเร็จนะคะอย่าไปฟังเสียงคนรอบข้างเสียงนกเสียงกาเสียงทักเสียงหมาเห่าต่างๆนะคะ